โอเคทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาอ่าดินมาถมบริเวณตรงนี้ครับผมก็เอาดินมาถมนะครับ ดินที่เราตักไว้ตั้งแต่ที่แรกนั่นแหละนะครับผมก็อยู่ในรถพ่วงนั่นแหละครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเอาพ่วงแรกมาก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถอยพ่วงแรกไป อ่าถอยพ่วงแรกไปเทก่อนแล้วกันนะผมวืนถอยไปถอยไปแล้วรถคันนี้มันมาเกิดอ่าตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยถ้ากี้ไม่มีเสียงก็ขอไปทุกคนด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้อัดแล้วมันหลุดครับผม โปรแกรมอัดวิดีโอนี่เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยไม่อยากจะพูดนะครับ ของดีก็แลกมาด้วยการที่บั๊กครับผม การที่มันบั๊กนะของดีนะ ก็ข้อดีของเอ่อโปรแกรมอัด iPhone ก็คือมันมันอัดอ่าแล้วมันได้ยินเสียงชัด เสียงพูดชัดนะผม ทั้งเสียงเกมเสียงพูดอ่ะชัดแจ๋วนะผม อ่าข้อเสียก็คือนี่แหละ มันจะมีอาการเด้งหลุดครับผม แล้วก็บางคลิป มีอาการไม่มีเสียงเกมนะครับ ทั้งทั้งที่อัดเหมือนกันครับผมนะครับ ของดีแลกมาด้วยการที่มีบั๊กครับผมของดีนะ โอ้โห Android ไม่มีปัญหาผม แต่ว่าข้อเสียยิ่งใหญ่อันยิ่งใหญ่ก็คือ เสียงเกมไม่เสียงเกมมันไม่อัดอ่ามันไม่อัดจากเครื่องเลย มันก็เลยเสียงไม่ดีครับผม เสียงมันจะออกแห้งๆแบบมันอาจจะมันมันเอาไมค์อ่ะ ไมค์อาจจะอัดจากเสียงลำโพงที่ได้ยินนะผม ที่เราได้ยินอ่ะ มันเอาไมค์ไปอัดนะผม มันก็เลยเสียงไม่ดีนะครับ iPhone เนี่ยมันอัดจากในเครื่องเลย มันมันเอาเสียงถอดเสียงออกจากโปรแกรมในเครื่องเลยนะ โปรแกรมในเกมเลยนะ มันก็เลยเสียงก็เลยดีนะครับ ก็ข้อเสียมันก็เป็นบั๊กครับผมนะครับ ผมอัดไปนี่บางทีพูดไปประมาณเอ่อ พูดไปประมาณสามสิบถึงหนึ่งนาทีเนี่ยหลุดครับผม โอ้โห หัวร้อนเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผม <laughs> ให้กำลังใจกันด้วยนะ มันอัดยากนะผม มันอัดยากจริงๆนะ โอ้โห เดี๋ยวมีคอมก่อนนะผม มีคอมก่อนนะครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอ่อรถนี้หมดแล้วเราก็จะไปเอาอีกรถหนึ่งคันนะผม รถเอ่อพ่วงอีกหนึ่งคันนะที่เราถอดไว้นะครับ โอเคนะผมเพื่อโอเคสวัสดีครับก็มาบ่นให้ฟังครับผม บ่นให้ฟังนะเล่าประสบการณ์เนาะ คิดว่ามันง่ายผม มัน <laughs> มันก็ไม่ง่ายเสมอไปครับผม ยิ่งผมจะอ่าตอนนี้อ่าผมอาจจะอยู่ทหารแล้วผมตอนนี้นะก็อ่าถ้าคลิปนี้ลงไปนะ อาจจะอยู่ทหารแล้วนะผมเพราะว่าผมอัดคลิปเก็บไว้นะผมก็ ช่วงไปทหารก็ยังได้ดูคลิปเหมือนเดิมครับผมไม่ไม่ได้ทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งนะ ก็ได้ดูคลิปเหมือนเดิมครับผม แวบแวบโอเคโอ้โหอะไรวะ <laughs> ต่อยากคลิปผายเลยนะครับอืม วุ่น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 โอเคก็ต่อปึ้งไป แล้วเราก็จะถอยไปเลยผมถอยไปเลยนะ เออหางนี้มันถอยยากนะครับผมหางดำเนี่ยเออถอยยากมากนะครับก็ต้องใช้สมาธิถอยในการในการถอยนิดนึง เออป๊าบถอยยากครับผมมันเพราะว่ามันมันเลี้ยวมันถ้ามันเลี้ยวมันไปเลยนะ อย่าอย่ากดคันเร่งค้างครับผมเวลาถอยอย่ากดคันเร่งค้างเด็ดขาดนะครับ อย่ากดค้างเด็ดขาดนั่นนั่นเห็นไหมมันเป๋แล้ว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 ไม่ได้ไม่ได้ อย่ากดคันเร่งค้างนะผมอย่ากดคันเร่งค้างนะพยายามกดตรงๆนะเอ้ยพยายามกด กดกดสักหนึ่งวิแล้วก็ปล่อยกดสักหนึ่งวิแล้วก็ปล่อยอ่ะเออนะครับ ถ้ากดค้างเลยมันจะเบี้ยวครับผมมันจะมันจะบังคับรถไม่อยู่นะครับโอเคครับผมแล้วก็ดัมลงเลยผมบื้อบื้อถมหลุมครับผมถมหลุม <laughs> อ๋อดินกบหลุมครับผมป้าเราเทเลยหรือเปล่าโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อเหลือตรงกลางอยู่ใช่ไหมต้องเทตรงกลางใช่ด้วยใช่ไหม เทหรือเปล่า มันมีภารกิจหนึ่งที่เทตรงกลางอ๋อต้องไปเอาหินมาด้วยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเอาหินมาให้ครับผมแม่ล่ำบอกผมซับซะเลยเนี่ย <laughs> ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเอาหินมาด้วยครับผมอีเอาหางนั้นไปครับผม โอเคผมไม่เอาหางนี้หรอกไป หางนี้มันขับยากครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่เหมืองกันนะไปที่เหมืองกันเดี๋ยวขับรถไปด้วยกันนี่เลยนี่แหละนะครับ ก็ใช้เอ่อพ่วงเอ่อใช้หัวลากตัวนี้แหละมันแรงอยู่ แรงเหมือนกันนะหัวลากตัวเนี้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่าอย่าดูถูกนะแรงเหมือนกันนะ ไอ้หัวลากเพลาเดียวเนี่ยล้อเดียวเนี่ยโอ้โหแรงเหมือนกันนะไป โอ้ไปกันเลยผม อ๋อไปดิออกตัวโอ้โหกดตั้งนานอืมเดี๋ยวผม mark ก่อนนะ อ่าตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมอ่า อ่าตรงไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับผมตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะโอเค อ่าอู้ตรงไปทางนี้ก็ออกอ่าถนนใหญ่ได้ครับผมอุ้ยเห็นกังหันลมเราในนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมกังหันลมเราน่ะเออไม่หมุนครับผม โอ้น่าน้อยใจซะเหลือเกินเนี่ยไม่หมุนนะโอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย ทำไมอยู่เมืองหนึ่งมันหมุนบริษัทไหนจะทำอ่ะทำไมเราทำมันไม่หมุน <laughs> ทำโกโก้เหรอทำโชว์ทำโชว์ไปงั้นเหรอ อะไรครับเนี่ยอะไรของพี่แกครับเนี่ยโอ้โห เงืดหลายเงืดหลายนะครับไปซิ่งแล้วผมซิ่งเลยนะครับผมก็เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยแบตก็จะหมด <laughs> แบตเหลือยี่สิบหกอ่ะเห็นไหม โอ้โห เมื่อกี้อัดได้ห้านาทีใช่ไหม <laughs> ผมผมเลื่อนไปผมดูแต่แบตโอ้โหอะไรวะ แหว บเยอะเบรกโอ้ยไม่ทันไม่ทัน อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเนี่ยมันก็แรงเหมือนกันนะผมแรงแรงมากเลยแหละแรงแรงแรงเท่าเท่ากันเลยนะครับ มาลากไอ้บ้านเนี้ยอืม เผาเดียวแม่งก็แรงครับผม สามเผาไม่ต้องพูดถึงอ่ะ อีโอ้โหโอเค ถอยไปผมอย่าอย่ากดค้างนะเออเราจะเอาไปเต็มรถเลยผมเอาไปเต็มรถเลยนะ สำหรับเอ่อ หินนะผมเอาไปเต็มรถเลยเพราะว่า อืมเอาไปเกินดีกว่าขาดอ่ะเออ เกินดีกว่าขาดก็มาเต็มรถเลยลูกพี่ ก็ประมาณกี่หมื่นก็ไม่รู้นะผมประมาณ หมื่นสองหมื่นนี่แหละครับ ดูนะเออเราอัดได้กี่นาทีแล้วนะหกนาทีโอเค ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผมชิวๆสบายๆครับผมชิวหมดปีแหละผม <laughs> นะครับผม ชิวๆสบายสบายนะครับตึ๊ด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 โป๊ป้าเต็มรถครับผมกี่หมื่นวะ สองหมื่นแปดโอเคจิ๊บจิ๊บครับผมจิ๊บจิ๊บนะ ไปเอารถไปเทที่หน้างานนะครับผมเอาหินไปเทที่หน้างานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอารถมาบดเลยนะถ้าเวลาเหลือนะเดี๋ยวจะเอารถมาบดเลยแล้วกันนะครับ จะวาร์ปมาเลยแล้วกันเนาะสมมุติว่าตอนนี้เขาไปย้ายรถหลูเออเขาไปย้ายเอารถบดมาอยู่นะครับ ก็ระหว่างที่เราเทดินเขาก็ไปย้ายมานะผมเราต้องไม่ต้องเออไม่ต้องได้เสียเวลาเนาะ ครับผมก็เลี้ยวซอยไหนผมผมลืมว่ะทุกคนอ๋อเลี้ยวซอยไหนวะอ๋อซอยกังหันลมเหรอ ซอยนี้นะซอยหน้านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าซอยหน้าวะ อ๋อซอยหน้าซอยหน้าซอยหน้าซอยนี้ซอยนี้เออ ซอยนี้ <laughs> อ๋อน่าจะใช่นะอ๋อใช่จริงๆด้วยลืมซอยผมลืมซอยนะครับ ลืมซอย ลืมซอยว่าลืมซอยคืออะไร <laughs> เออลืมซอยก็ซอยใหม่ดินะครับ ซอยหมูอะไรประมาณนี้เบรกตึงโอเคดำต่อผมแม่ โอ้มาถึงแบบไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยครับผมมาถึงแบบโดดแล้วก็ดำเลยครับผมโอ้โหไม่ลีลาผมไม่ไม่มีการลีลาเลยทั้งสิ้นนะครับ โอ้โหขึ้นไหวเฉยอ่ะโอ้โหลูกพี่โอ้โหแรงกันไปแล้วดูล้อหลังครับผม โอ้โหสบาย <laughs> โอ้โหสบายชิวๆโอ้มีเด้งด้วย <laughs> มีเด้งด้วยนี่ครับผมถ้าเรามาครึ่งรถจ้างให้ก็ไม่พอครับผม อันนี้เรามาเต็มรถครับผมพอร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคทีนี้ก็รถบดมาบดครับผมนะเยี่ยเดี๋ยวผมเอารถบดมาบดเลยแล้วกันเนาะ อุ้ยได้สองแสนเลยเหรออุ้ยสุดยอดเลย อุ้ยสองแสนเลยนะครับทุกคน อุ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะก็ไปซื้อรถให้หมดนะครับ แล้วก็รถบดมาบดแล้วกันนะผมเอารถบดมาบดนะครับผมก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะผม รถบดมาบดก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับผม นะครับผมปั๊บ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 โอเคนะผมก็เราวับไปกันเลยนะผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะสมมุติว่าเขาไปย้ายมาแล้ว เออถ้าถ้าเป็นของจริงแม่งไปเอาหินนานไปเอาหินตั้งนาน <laughs> มึงทำไมไม่ไปย้ายเอารถบดวะเออ โอเคเอาแล้วมันแล้วพี่แกวิ่งมาทำไมฮะ เออเอาสักป้าบสะบอเหรอ โอเคครับผมเราก็จะบดไปเลยบดสะเทือนลุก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 บดไปเลย ลุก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 โอ้มันเป็นเนินเหรอมันเป็นเนินหรือเป็นเป็นหลุมเนี่ยมันเป็นเนินนะครับนี่ เป็นเนินเลยนะครับโอ้โหถมสูงมากเลยทุกพี่ โอ้เป็นเนินสูงเลยนะครับ โนนสูง <laughs> โนนสูงนะผมอำเภอโนนสูงก็มีนะอำเภอโนนสูงนะ โอ้โอเคสบายสบายครับผมชิวๆนะครับ โอเคถอย ดับ ดับ <laughs> มีเสียงดับด้วยแต่ไม่ไม่มีครับผมไม่มีการดับนะรถรถรถเกมนี้แรงทุกคันนะผมแรงมากครับ เนินชันแค่ไหนแม่งก็ขึ้นได้ผมแรงจริงๆครับแรงมากๆครับผม นอกจากแบบว่าติดบั๊กติดอะไรมันถึงจะไม่แรงครับผม เออ แหมโอเคผมเรียบร้อยครับผม ก็บดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาอีกเออโอเคมากระแทกมันนิดนึง โอเคครับผมก็บดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าก็น่าจะเป็นการลาดยางครับผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม